สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสติยานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันอังคารที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม เกือบ here we go ละ อีกนิดเดียว เอ็มบัปเป้นะครับ วันนี้มาฟังกันหน่อยนะครับ มาก้ารายงานว่าเซ็นแล้วนะครับ ในเบื้องหลัง อ่ะ จริงหรือเปล่า บางคนก็บอกว่า ไม่อยากฟังอ่ะ รอเลยนะ รอแบบโรมาโน่ here we go อย่างเดียว เดี๋ยวลองมาฟังกันก่อนนะฮะ ใจเย็นๆนะ คือต้องบอกว่าดีลเอ็มบัปเป้เนี่ย อย่างที่เคยรายงานนะครับว่ามันมีมาทุกวันอยู่ละนะครับ แต่ครั้งนี้มาก้านะครับ ออกมารายงานว่าเซ็นสัญญากันจนถึงปี 2029 แต่มีรายละเอียดมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ และมีบทสัมภาษณ์นะครับของเอเดนอาซาไอ้เต้าแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> ของเรานะครับ คือเขาไปออกรายการนะครับของทางจอห์นโอบิมิเกลนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเขาก็พูดถึงเรื่องการมาอยู่มาดริดเล่นให้กับมาดริดนะครับ แล้วก็การที่เล่นกับเชลซีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ผมจะเอา part เฉพาะเกี่ยวกับมาดริดนะครับ มาให้ฟังนะ และปิดท้ายด้วยเหยียดผิวอีกแล้วครับ โอ้โห อย่างที่บอกมันห้ามไม่ได้จริงๆเนาะ ก็ล่าสุดเลยนะครับวินิซิอุสถูกเหยียดผิวในเกมกับราโยบาเยกาโนอ่ะ เดี๋ยวไปฟังกัน แม่งคือตอนแรกมาดีนะข่าวอะพอมาถึงข่าววินิซิอุสแม่งเซ็งอีกแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์กันหรือยัง <laughs> อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ก่อนที่จะไปอัปเดตข่าวนะครับ ขอบคุณครับผม และสิ่งสำคัญก็ไปขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่มีกลุ่มกิจกรรมนะครับ และกลุ่มทัศนะก็ไปที่ทีนติดบอลนะครับ คอบอลตัวจริงต้อง @teen99 กลุ่มนี้เข้าฟรี แต่ถ้าใครอยากพบกับกูรูลูกหนังทั่วทั้งประเทศนะครับ รวมถึงทัศนะจัดหนักจัดเต็มลีกเล็กลีกใหญ่ก็ไปสมัครสมาชิกกันได้นะครับ สมัครแล้วรับไปเลยนะ เสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ฟรี หรือเลือกรับของลิขสิทธิ์อื่นๆได้นะครับ ส่วนโปรโมชั่นประจำเดือนนี้เป็นโปรโมชั่นแจก iPhone 15 Pro Max จำนวน 19 เครื่องนะครับ แต่ต้องสมัครสมาชิกภายในวันที่ 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ และไปทายผลสกอร์กันมีทุกวันมีทุกคู่ทายถูกลุ้นรับเงินรางวัลไปใช้ฟรีๆนะครับ และสุดท้ายเป็นกิจกรรมลุ้นเสื้อฟุตบอล Warwick Oversize Jersey กว่า 200 ตัว อันนี้ก็ไปลุ้นกันได้ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างครบจบที่เดียวที่ @teen99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ มา จะไปประธานเป้ก่อนเลยนะข่าวแรกนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะฮะสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะฮะโอ้โหเป็นแฟนชุดขาวนี่สุดยอดนะครับขอ1ไลค์ก็ได้1ไลค์จริงนะแต่รวมๆกันแล้วโอ้โหเกิน100ไลค์สุดยอดนะครับโอเคมาเริ่มที่อัปเดตประธานไปเดี๋ยวใจเย็นลืมได้ไงวะโอ้โหเมื่อคืนนี้ นะครับ แอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านพบกับจิโรนานะครับผมแล้วก็เฉือนชนะไปนะครับ3-2 ทำให้ตอนนี้คะแนนของเรายังห่างจากจิโรนาอันดับ2ที่6แต้มนะครับโอ้โหขอบคุณแอตเลติกบิลเบามากๆนะครับชมเขามาตลอดนะฮะว่าในบ้านเขาแข็งแกร่งมากๆนะครับแต่มันก็แข็งแกร่งจริงนะครับในบ้านของแอตเลติกบิลเบานัดนี้ก็สะดุดนะครับไปแล้วนะจิโรนาสะดุด2เกมแล้วนะครับยาวๆละกัน <laughs> โอเคไปที่ประธานเป้นะครับจากมาก้าขึ้นปกเลยนะ มาก้าว่าไงนะครับมาก้าบอกว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้เซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดนะครับจนถึงมิถุนายนปี 2029 แล้วนะครับโดยยืนยันว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยบรรลุข้อตกลงกับเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วนะครับและจะเป็นการประกาศนะฮะหลังจากที่อำลาจากเปแอสเชเมื่อจบฤดูกาลนี้นะฮะโดยรายละเอียดมีดังนี้นะครับเขาโอ้โห มาก้านี้ผมคิดว่า เขาอาจจะเป็นการคิดว่านะอาจจะมีเบาะแสข้อมูลนะฮะผสมกับที่เขาลองคิดเองคำนวณเองบ้างหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะเขาบอกว่าอย่างแรกนะครับจะเป็นการเซ็นสัญญากันจนถึงมิถุนายนอย่างที่บอกนะฮะปี 2029 นะครับอย่างที่2คือเรื่องค่าเหนื่อยนะครับค่าเหนื่อยเนี่ยโอ้โห มันลดลงมาคือ ตอนแรกในที่ผมบอกรับที่1ล้านยูโรต่อสัปดาห์อันนี้ลดลงมาเยอะมากนะครับเขาบอกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยจะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่เรอัลมาดริดนะครับอยู่ที่15ถึง20ล้านยูโรต่อปีผมว่าน้อยไปอ่ะ ผมว่านะมันจะอยู่ประมาณ range 20ถึง25แบบนี้ซะมากกว่านะครับแต่นะฮะต้องบอกแบบนี้ว่า มาก้าเขาประเมินว่าเขาจะได้สัปดาห์ละ 280,000 ถึง 380,000 นะครับยังไม่รวมภาษีส่วนนี้ถ้าไม่รวมภาษีที่สเปนนะครับสำหรับนักบอล 47% เมื่อหักภาษีแล้วก็จะเหลือประมาณ 280,000 ถึง 380,000 แต่ถ้ารวมภาษีนะครับก็ประมาณ 6-7 แสนนะก็พอได้นะครับส่วนโบนัสเงินกินเปล่าหน้าอันนี้แหละสำคัญนะครับเพราะว่าส่วนนี้คุยกับแม่ของเขานะครับเฟซ่าลามารีนะครับเขาบอกว่าคุณแม่ยอมลดลงมาแล้วเหลือ50หรืออาจจะต่ำกว่า50ด้วยซ้ำ สุดยอด นาย รักทีมเราจริงอ่ะ <laughs> นะถ้านาย คิดจริงแบบนี้นะมาเลยนะมาเลยนะครับ มาก้ายังบอกอยู่ว่าในการเจรจาเรื่องลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์นะครับ มีความไม่ลงตัวในช่วงแรกๆกับคุณแม่ลามารีนะครับผมแต่ล่าสุดเรอัลมาดริดก็บรรลุข้อตกลงกับเอ็มบัปเป้ได้นะครับในเงื่อนไขที่ต่ำกว่าปี 2022 ตามคำสั่งของท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสนะครับสำหรับสโมสรแล้วสิ่งสำคัญคือไม่ต้องการระเบิดเพดานค่าต่ำค่าเหนื่อยที่มากเกินไปให้กับนักเตะนะครับเข้าใจได้นะแต่ก็ เอาจริงนะสมัยพี่โดสมัย อาซานะฮะย้อนไปก็เบลพวกนั้นก็ 6-7 แสนเหมือนกัน <laughs> นะครับอ่ะผมมีส่วนเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะ ช่องนะฮะ YouTube หรือว่าคนที่เอาไปรายงานจะบอกเฉพาะแค่มุมนี้ใช่ไหมอ่ะผมมีอีกมุมหนึ่งนะครับจากมาเตโอโมเรโตจากรีเลโบนะครับอันนี้เขาก็เป็นเทียนบนๆเหมือนกันนะเขาออกมาบอกว่าตัวเลขนะฮะในสัญญาฉบับใหม่ของเอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดเนี่ยชัดเจนแล้วนะครับว่ามันจะเป็นจำนวนตัวเลขที่ไม่มหาศาลนะครับเมื่อย้ายออกจากเปแอสเชถึงกระนั้นนะครับการเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้เนี่ย เป็นเรื่องของระยะเวลานะฮะอย่างไรก็ตามจะไม่มีการเซ็นสัญญาจนกว่าจะสิ้นสุดฤดูกาลนี้แน่นอนนะครับโอ้โห มาเตโอโมเรโตออกมาเบรกเล็กๆนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะ คือเพราะว่ามาดริดไม่ต้องการสร้างปัญหาให้กับเปแอสเชนะครับหลังจากที่เอ็มบัปเป้ออกเพราะว่าไม่อยากให้มันยุ่งยากกันเดี๋ยวแบบประมาณว่ามาบอกว่าประมาณนี้จะดึงนี่ราคาแบบนี้นะครับหรือว่าประมาณแบบ สื่ออาจจะเอาไปเล่นในทิศทางเชิงลบเชิงบวกอ่ะสโมสรไม่อยากให้เกิดตรงนี้นะครับท่านประธานก็บอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งเซ็นเว้ย เดี๋ยวรอเปิดตลาดค่อยเซ็น แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่มาเตโอโมเรโตรายงานนะครับเขาบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับจะไม่ขายสตาร์ดังคนไหนนะครับหรือว่าสตาร์ที่เป็นดาวรุ่งคนไหนเลยนะครับถึงจะมีการเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้จริงอย่างเช่นวินิซิอุสหรือโรดิโกหรือแม้แต่กระทั่งนักเตะที่อยู่ในสถานะที่แตะต้องไม่ได้นะครับท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสหวังว่าอันเชลอตติเนี่ยจะบริหารจัดการทีมสำหรับนักเตะอายุน้อยใน 11 ตำแหน่ง 11 คนเนี่ยในฤดูกาล 2024-25 ได้ นั่นแหละคือเหตุผลที่ทำไมถึงเซ็นสัญญาเพิ่มเติมกับอันเช่ ก็เพราะแบบนี้ พอคิดอยู่ละอุ้ยอันเช่มัน management นักเตะเก่งมากนะอายุเยอะอายุน้อยอ่ะให้ต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวเอ็มบัปเป้มาเดี๋ยวลงตัวเนี่ยเดี๋ยวเอาเอ็มบัปเป้มาวางกับวินีหรือเปล่ากองหน้านะครับโรดิโก้สำรองไปแต่ให้แบบ อันเช่ไปบอกว่าไอ้หนูเดี๋ยวได้ลงบ่อยๆแน่แกลูกพ่อ <laughs> อะไรประมาณนี้ นะครับอ่ะแซวกันไปนะแต่ก็อย่างที่บอกนะแบบแผนนะพูดถึงแบบแผน ก็น่าจะเล่นเป็น diamond เหมือนเดิมนะครับ มันต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ใช่ว่าสื่อคาดการณ์นะคือเราอย่างที่เห็นอ่ะก็รู้เลยครับว่าแผน diamond 4-4-2 diamond หรือ 4-3-1-2 มันลงตัวแล้วนะครับพอแม่งเปลี่ยนมาแผนอื่นโอ้โหถ้าไม่เสมอก็เกือบแพ้ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ไปต่อกันที่บทสัมภาษณ์นะครับของเอเดนอาซาไอ้เต้าแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> แม่งเชลซีได้ครบทุก ยูโรทุกเซนจริงๆนะครับผมได้หมดเลยนะครับผมเงินที่ add-on ค่าตัวนะครับ คือต้องบอกว่า อาซานะครับเขาแบบพอดแคสต์นั่นแหละก็ไปออกช่องนะฮะของจอห์นโอบีมิเกลนะครับช่องเขามีชื่อว่า The Obi One Podcast นะครับ Obi One พูดรวมเลยนะ The Obi One Podcast เหมือนประมาณว่าแบบ Star Wars <laughs> นะครับอ่ะอาซาพูดหลายเรื่องมากนะครับผมต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องของเชลซีนะครับแล้วก็เรื่อง แบบน้ำหนักที่ขึ้นมาอะไรประมาณนี้แล้วก็สำคัญคือเรื่องเรอัลมาดริดผมก็เลยเอา part เฉพาะตรงนี้นะครับ มาแต่ละเรื่องนะครับผมยกมา3เรื่องหลักๆนะครับที่อาซาพูดถึงสโมสรเรานะครับเอาเรื่องแรกกันก่อนนะครับ ก็จอห์นโอบิมิเกลนะครับก็ถามอาซาว่าใครคือนักเตะที่ดีที่สุดนะที่คุณเคยเล่นด้วยเนี่ยนะฮะอาซาบอกว่าที่เรอัลมาดริดเหรอ ผมอะ เล่นกับนักเตะที่ดีที่สุดในโลกโหเกือบทุกตำแหน่งเลยนะแต่สำหรับผมคือโมดริชเบนเซม่านะอยู่อันดับต้นๆเลยส่วนเดอบรอยแลมพาร์ดมาต้าก็ ต้นเหมือนกันนะอยู่อันดับต้นๆเหมือนกันพวกเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์นะผมจะบอกพวกเขาเลยว่า ไกเอลคาคูตานะครับมันเป็นน่าจะเป็นภาษาสเปนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำผิดนี่ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะไปอันที่2นะครับคำถามที่2โอบีมิเกลก็ถามว่าพูดถึงการเล่นให้กับเรอัลมาดริดหน่อยนะอาซานะอาซาก็บอกว่าการเล่นให้เรอัลมาดริดเหรอโอ้โหเป็นความฝันของผมนะมาโดยตลอดเลยถึงมันจะไม่เป็นตามที่ผมวางแผนไว้ก็ตามนะแต่ครั้งหนึ่งอ่ะ ผมยังคงเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ดีดีนะครับ อีกคำถามหนึ่งนะครับจอห์นโอบีมิเกลก็ถามนะฮะว่าเมื่อคุณรู้ว่าคุณต้องไปแทน CR7 ใส่เบอร์ 7 นั่นแหละนะคุณรู้สึก แบบกดดันไหมทุกเช้าที่ต้องตื่นนะฮะแล้วก็ต้องไปฝึกซ้อมแล้วก็ต้องไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดนะครับคำถามนี้ ต้องบอกว่าอาซา แอบคิดเหมือนกันคือลองไปดูได้นะครับลองไปดูแบบ react เขาได้นะว่าเขาแบบประมาณว่าเขาสีหน้าเขาเป็นยังไงอ่ะเวลาถูกคำถามว่าไปแทน CR7 เนี่ยนะครับ อาซาบอกว่าไม่ มันน่าเสียดายนะน่าเสียดายที่ผมอ่ะไม่ได้สร้างรอยยิ้มให้กับ ชาวมาดริดิสต้า เรอัลมาดริดอ่ะคือความฝันของผมแหละเกมแรกของผมที่ลงเล่นในเบนาเบลเนี่ยโอ้โหผมได้รับบาดเจ็บนะแต่ผมอ่ะเคยพูดกับตัวเองใน box VIP นะว่าว้าว สนามแห่งนี้ผมโอ้โหจะเป็นของผมแล้วนะและผมจะแสดงมายากลนะในสนามแห่งนี้นะให้แฟนบอลได้เห็นสิ่งต่างๆมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะเพราะว่าผมเจ็บก่อน <laughs> คือประมาณว่า ไปออกรายการเนี่ยมันก็ไม่เชิงทางการมากนะครับมันก็เหมือนประมาณว่าแบบไป แล้วไปคุยกับเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยเขาก็แบบชิวๆอ่ะอาซานะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน3เรื่องนะครับที่อาซาคุยกับจอห์นโอบีมิเกลเนาะแต่ที่จริงมีถึงเรื่องแบบประมาณว่าแบบเขาเสียใจนะที่ไปถึงนู่นแล้วอ่ะเขาน้ำหนักขึ้นมานะฮะเดือนละ4โล5โลแต่ก็ลงไปแล้วขึ้นมา4โล5โลแต่ว่า ฟอร์มก็ไม่เหมือนเดิมนะเสียใจเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับและส่วนอื่นๆก็จะเป็นของเชลซีนะ อ่ะเรื่องสุดท้ายของวันนี้ข่าวสุดท้ายนะครับก็เรื่องการเหยียดผิววินิซิอุสอีกแล้วครับ จากรีเลโบนะครับเขาก็ออกมาบอกว่าวินิซิอุสนะครับปีกตัวเก่งของเรอัลมาดริดเนี่ยถูกเหยียดเชื้อชาตินะฮะในบาเยกัสนะครับระหว่างเกมที่ เรอัลมาดริดบุกไปพบกับราโยบาเยกาโนนะครับด้วยกล้องนะฮะด้วยกล้องเขาบอกว่ากล้องเนี่ย เป็นกล้องที่บันทึกไว้แล้วก็มาเปิดดูในภายหลังนะครับผมและเขาจับภาพชายคนหนึ่งแต่เซ็นเซอร์ไว้นะในภาพนะแต่มีคลิปนะครับแต่คลิปผมไม่ได้แปะให้ดูนะ ถ้าอยากดูไปที่ Twitter มีแน่นอน คนนี้แหละนะครับผมเขาบอกว่าจับภาพชายคนหนึ่งทำท่าลิงเกา นะฮะ ต่อหน้าวินิซิอุสนะครับเพราะว่าจังหวะนั้นวินิซิอุสมันอยู่ใกล้อัฒจันทร์ตรงนั้นเพราะโดนทำฟาวล์นะครับและเห็นเลยเนี่ยระดับสายตาเนี่ยเห็นปั๊บจะๆเลยนะครับ ตามรายงานของนักข่าวไอแซคฟูโตนะครับผมระบุว่าหน่วยงานด้านกฎหมายของลาลิก้านะครับกำลังศึกษาเพื่อดำเนินการทางด้านกฎหมายกับแฟนบอลรายนี้นะครับซึ่งขณะนี้อยู่ในกระบวนการการดำเนินงานนะครับผม การสอบสวนหาข้อมูลเพื่อชี้ตัวแฟนบอลดังกล่าวนะครับแม่งจับเลย <laughs> ถ้ารู้ตัวนะจับเลยนะครับ ไอ้คนแบบนี้โอ้โหมันไม่หายไปจากโลกสักทีนะมัน โอ้ก็ว่าไม่ได้แหละมันคือยังไงดีอ่ะ มันไม่มีทางหรอกที่ใครจะ ไอ้กำจัดคนแบบนี้นะฮะไปจากสนามหรือว่าจะสแกนได้นะครับเขาบอกว่าเนี่ยเกมถัดไปเราจะเจอกับเซบีย่าใช่ไหมแต่อีกเกมหนึ่งเราจะเจอกับบาเลนเซียนะครับซึ่งเกมนั้นถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนเราจะไปเยือนแล้วเขาบอกว่าทาง บาเลนเซียเนี่ยจะ เตรียมมาตรการนะฮะเพื่อป้องกันเพราะว่าครั้งที่แล้วฤดูกาลที่แล้วนะฮะเคยเกิดขึ้นหรือว่าฤดูกาลนี้ว่าผมจะไม่ถ้าจำไม่ผิดนะที่เคยเกิดขึ้นนะครับผมกับวินิซิอุสในการเหยียดผิวในซานมาเมสเอ้ยไม่ใช่ซานมาเมส อะไรนะเมสตายาสนามเมสตายาซานมาเมสของบิลเบานะครับนั่นแหละเมสตายาเคยเกิดขึ้นแล้วเขาไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกเขาจะเตรียมมาตรการรอนะครับก็ต้องมาดูกันมันจะห้ามกันได้ไหมแต่ผมว่ายาก นะครับแต่ขอแม่งให้จับได้แล้วกันไอ้ตัวเนี้ย นะ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปแถมข่าวนิดนึงนะครับเกี่ยวกับวินิซิอุสนั่นแหละนะครับ โดนเหยียดผิวใช่ไหมอันนี้เป็นตัวแทนยูเนสโกนะครับ วินิซิอุสก็ไปทำงานเป็นเขาบอกว่าเป็น brand ambassador นะเป็นครั้งแรกนะครับไปเยี่ยมโรงเรียนในมาราเคชนะครับผมในโมร็อกโกนะซึ่ง ประเด็นคือไปเยี่ยมเด็กๆก็คือประเด็นนั่นแหละนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญคือใส่เสื้อเบอร์2ของโมร็อกโกนะครับและหลังจากนั้น โพสต์ลงในอันนี้ใช่ไหม อัชราฟฮาคิมีก็ มานะฮะโพสต์ตรงนี้ จับมือแล้วก็เสื้อโมร็อกโกโอ้โห กลับมาเถอะได้ไหม อาฮาคิมี่นะอยากได้กลับมาแม่งมากเลยแต่ยากมากนะครับประธานเป้ยัง ไม่มานะจะเอาฮาคิมี่โอ้โหตายตายเปเชนี่คือแบบ ไม่เผาผีแน่นอน โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตข่าวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาอัปเดตข่าวกันเหมือนเดิมนะครับก่อนจากไปขอฝากสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่มีกลุ่มกิจกรรมและกลุ่มทัศนะเนี่ยก็ไปที่ทีนติดบอลนะครับคอบอลตัวจริงต้อง @teen99 กลุ่มนี้เข้าฟรีแต่ถ้าใครอยากพบกับกูรูลูกหนังทั่วทั้งประเทศนะครับรวมถึงทัศนะจัดหนักจัดเต็มลีกเล็กลีกใหญ่ก็ไปสมัครสมาชิกกันได้นะครับสมัครแล้วรับไปเลยนะเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ฟรีหรือเลือกรับของลิขสิทธิ์อื่นๆได้นะครับส่วนโปรโมชั่นประจำเดือนนี้เป็นโปรโมชั่นแจก iPhone 15 Pro Max จำนวน 19 เครื่องนะครับแต่ต้องสมัครสมาชิกภายในวันที่ 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับและไปทายผลสกอร์กันมีทุกวันมีทุกคู่ทายถูกลุ้นรับเงินรางวัลไปใช้ฟรีๆนะครับและสุดท้ายเป็นกิจกรรมลุ้นเสื้อ Warwick Oversize Jersey กว่า 200 ตัวนะครับกิจกรรมนี้ก็มีภายในเดือนนี้เท่านั้นเหมือนกันนะครับทุกอย่างครบจบที่เดียวที่ @teen99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่นะครับในอัปเดตข่าวยามเย็นนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัดกัสเตียขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ